สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาแก้ปัญหากรณีดอกรักเสียทรงแล้วก็มาบล็อกกลีบงานกันง่ายๆนะคะสำหรับใครที่เข้าพวงมาลัยเข้ากลีบงานแล้วนะคะแต่ว่ามีความเสียทรงไม่อยู่ทรงหรือเอาเก็บงานไว้นานแล้ววันหนึ่งอยากจะเอาออกมาใช้ก็ดอกรักเสียทรงอยู่ดีเนาะไม่รู้จะทำยังไงนะคะสามารถใช้น้ำยาเคลือบ Missmo ในการเคลือบชิ้นงาน blocking กลีบงานไว้ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นกลีบดอกไม้กลีบงานต่างๆนะคะ ได้หมดเลยค่ะหลังจากที่เราสมมุติว่าใครลงสีอะไรเรียบร้อยแล้วนะเซตสีเซตอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะเราสามารถใช้น้ำยาเคลือบเนี่ยบล็อกกลีบงานต่างๆให้อยู่ทรงคงตัวได้นั่นเองนะจ๊ะ